สวัสดี เอฟ ซี ร้านช่างดำกันทุกท่านนะครับ ก็ต้อนรับกันในช่วงของ อาฤดูกาลหน้าฝนนะครับผม ช่วงนี้ก็ เอฟ ซี หลายคนเนี่ยก็ลงไร่ลงนากันนะครับ ตอนนี้ทางร้านของเราก็ได้ทำการ จัดระบบใหม่ฮะ แล้วก็มีสินค้าเข้ามาใหม่หลายรายการเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ชุดโคมไฟ โซล่าเซลล์นะครับ กล้องวงจรปิดโซล่าเซลล์นะครับ นะแล้วก็ ชุดไฟ แอล อี ดี โซล่าเซลล์นะครับ ก็มีหลากหลายราคาเลยทีเดียว หลายอย่างนะครับ ราคาก็หลักร้อยไปจนถึงหลักพันนะครับ นะครับ ใครสนใจสินค้าตัวไหนก็สามารถ โทรมาสอบถามราคาก็ได้นะครับผมนะ ส่วนที่เราเห็นอยู่ใน ตรงหน้าของท่านผู้ชมนะครับนี่ก็คือ อชุด ปั๊มซัมเมอร์นะฮะ เป็นสินค้าที่ขายดีที่สุด ในร้านเลยนะครับ จะเป็นของแบรนด์ พี วาย พี พี นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสแตนเลสแท้ทั้งลำนะครับก็มี หลายราคามีหลายขนาด ไล่มาตั้งแต่หนึ่งแรง ไปจนถึงสามแรงสี่แรงนะครับ ก็ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าตั้งแต่หนึ่ง หนึ่งพันวัตต์ ไปจนถึงนู่นแหละ สามพันวัตต์เลยทีเดียวนะครับ ก็ ปั๊มซัมเมอร์นะครับผม ในแบรนด์ของ พี วาย พี พี นะครับ ใครที่กำลังมองมองอยู่ก็โทรมาสอบถามก็ได้ครับผมนะครับ มีหลายรุ่นให้ลูกค้าเลือก อชุดนี้ที่เราเรียงกันอยู่ เป็นชุดที่เรานำมา ต่อสายไฟนะครับ นี่ครับ อย่างละห้าสิบเมตรนะครับผมสายไฟสายไฟก็ เป็นสายไฟอย่างดีนะครับขนาดก็สามคูณ สองจุดห้า เลยทีเดียวนะครับ เป็นสายไฟสามเส้นนะครับผมสาย วี ซี ที นะครับนี่นะครับ บรรยากาศหน้าฝนลูกค้าก็จะ มากันเรื่อยๆนะครับผมอาจจะไม่เยอะเท่ากับหน้าแล้งนะครับ อตอนนี้ก็ ทางร้านมีปั๊มหลายตัวเลยทีเดียวนะครับ อ่า ตอนนี้จัดเรียง สวยงามสวยมากกว่าเดิมนะครับผม ดีครับ ปั๊มซัมเมอร์ ก็จะไล่เรียงกันไปนะครับผม เอ ซี ดี ซี ไฟสองระบบ หรือจะเป็น ดี ซี ไฟระบบเดียวนะครับ มีแบรนด์ รีเบนโตเฮนดูโลนะครับผม ปั๊มซัมเมอร์นะครับ แล้วก็ไล่ลงมาก็จะเป็นปั๊มหอยโข่งนะครับ ไล่ มาตั้งแต่หอยโข่งเพลาลอยนะครับ หอยโข่งเพลาลอยนี่ก็ ขนาดไล่ตั้งแต่สองนิ้ว ถึงสามนิ้วนะครับผม ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ อ่าสองนิ้วก็อยู่ที่ห้าพัน อ่าห้าร้อยนะครับผมสามนิ้วก็หกพันห้านะครับ นะเป็นปั๊ม ไดบัลเลตนะครับผมไร้แปลงถ่านนะครับตัวนี้ก็ ราคาก็พิเศษมากเลยนะครับ นะ ปั๊มนี้ใช้สองแผงครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ นะ ก็เฉพาะตัวปั๊มนะครับผมก็แผงเรามีบริการนะครับผมแผงสายไฟต่างๆนะครับ ไล่มาตัวนี้ก็จะเป็นหอยโข่ง ของแบรนด์แฮนดูโลนะครับผม ตัวนี้มีตั้งแต่นิ้วครึ่งสองนิ้ว นะสองนิ้วไล่มาสี่นิ้วเลยครับผมนะราคาก็ไล่มาตั้งแต่หกพัน เจ็ดพันห้า เก้าพัน เก้าพันห้า นะครับ เป็น ปั๊มซัมเมอร์ อ่าเป็นปั๊มหอยโข่งตัวนี้ตัวนี้จะมีกล่อง control จะมีชุดเบรกเกอร์ จะมี surge กันฟ้าผ่านะครับ นะตัวนี้ก็จะราคาก็จะสูงหน่อยนะครับ <coughs> แบรนด์ของ Handulo ไล่มาก็จะเป็นแบรนด์ของ พี วาย พี พี นะครับผมก็เป็น กระแสไฟโซลาร์เซลล์เหมือนกัน <coughs> นะสองนิ้ว นิ้วครึ่ง สองนิ้ว สามนิ้วสี่นิ้วนะครับผมตัวนี้ สามนิ้วนะครับผมมีถึงสามนิ้วนะครับสี่นิ้วไม่มีนะ ราคาก็ไล่กันมาเลยนะครับ ตั้งแต่ แปดร้อยวัตต์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับผม อ่าแปดร้อยวัตต์ก็ใช้อยู่สองถึงสามแผง หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ก็ใช้อยู่สองถึงสามแผงเช่นเดียวกัน ราคานี่ก็อยู่ประมาณ แปดพัน กว่านะครับ เก้าพัน ไล่ขึ้นมาตามลำดับ ของตัวปั๊มนะครับผมนะครับ นอกจากปั๊มหอยโข่งแล้วก็มี ปั๊มจุ่มนะครับปั๊มจุ่ม ไดโว่นะครับผมก็มีหลายขนาดตั้งแต่ อ่าสองนิ้ว สองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้วนะครับผมนะครับ ก็รุ่นนี้ก็จะใช้ อยู่ประมาณหนึ่งแผงนะครับขนาดเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับผม เป็นปั๊มหอยโข่งเอาไปจุ่มลงในน้ำเลยนะครับอ่ะ นี่ นะครับ อันนี้ก็ราคาก็มาคุยกันนะครับ ก็จะมีบวกแผงบวกสายไฟนะครับผมนะเออ จัดเรียงระบบได้สวยงามนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดกล่อง control ของชุดปั๊มนะครับผมนะ อ้าวนี่คืออะไร <coughs> ตัวนี้ เป็นชุด นอนนาครับผมเป็นชุดไฟบ้านนะครับ ไว้ในกระท่อมไว้ใน ในทุ่งนะครับผมห่างไกลจากไฟฟ้านะครับผมสามารถนำไป ประยุกต์ใช้นะครับผมใครที่มองมองกันอยู่ชุดนี้นะครับ ผมว่าราคาจับต้องได้ครับผม อยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ <coughs> ได้ครบชุดแบบนี้เลย ลูกค้าเอาไปก็คือ เอาเสียบแค่ปลั๊กไฟตัวนี้ ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ ใช้งานได้เลยนะครับผมใช้งานเลยตัวนี้ หนึ่งจุดหก เค นะครับ ก็มีตัวอินเวอร์เตอร์ ให้หนึ่งตัวแล้วก็ชุด เบรกเกอร์ต่างๆนะพวกวัดกระแสไฟพวก เสิร์ชกันฟ้าผ่าต่างๆนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ แบตเตอรี่นี่เป็นแบตเตอรี่เจลนะครับ แบตเตอรี่เจลนี่สิบสองโวลต์ หนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์นะครับ <coughs> ตัวนี้นะครับผม เซตนี้พร้อมชุด กล่อง เป็นชุด เอ่อเรียกว่าอะไร แท่น แท่นสำหรับติดตั้งอุปกรณ์ตัวนี้ครับผม ผมว่า work มากครับผมไม่ต้องไป ติดแขวนผนังตรงไหนเลยใช้ตัวนี้ไปทีเดียวจบ จบนะครับผมจบผมว่าจบนะ อ่ะใครสนใจนะครับชุดไฟนอนนานะครับผมนะ มี แผงโซลาร์เซลล์ ด้วยนะครับผมตัวนี้ นะในราคา อ่า ไม่ถึงไม่ถึงสี่นะครับผมสองหมื่นกว่านะครับ <coughs> นะอันนี้ก็ เป็นสินค้าขายดีนะครับราคาย่อมเยานะครับสองสามหมื่นก็ เป็นเจ้าของได้นะครับผมนะ การทำงานของเขานะครับผมนะ ก็จะมี ชุด หน้าจอดิจิตอลนะครับผมก็จะมีการแสดงสถานะต่างๆนะครับ กระแสไฟจากแผงนะครับผมเข้ามาแบตเตอรี่ นะครับ แล้วก็ใช้งานในบ้านนะครับนี่ นี่ทีมงานช่างดำนะครับ ช่างดำก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ อยู่ บริการลูกค้านะครับ <coughs> ตัวนี้ก็เห็นว่า มีแบตเตอรี่เข้ามานะครับ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับผมของ Huawei Huawei ตัวนี้นี่ แบตเตอรี่หัวเว่ยตัวนี้หนึ่งร้อยแอมป์ครับผม หนึ่งร้อยแอมป์ราคาก็อยู่ลูกละ สองหมื่น นะครับผมก็ลดหย่อนกันได้นะครับผมนะ แต่เป็นแบตเตอรี่มือสองแต่คุณภาพเกรด เกรด A นะครับเกรด A อ่าตอนนี้ก็แบต พวกนี้นำไปใช้กับ ชุดอินเวอร์เตอร์นะครับผมเป็นชุดนอนนานะครับ <coughs> หัวเว่ยหัวเว่ยนะครับผม นะ อ่ะ ลูกละ อ่าสองหมื่นอ่ะต่อรองก็ได้นะครับ <laughs> นี่อันนี้ก็ชุดชุดอินเวอร์เตอร์เหมือนกัน อ่ากี่ สามสาม เค ครับผม สาม เค อ่าเก้าพันห้านะครับผมนี่ชุดชุดอินเวอร์เตอร์ที่ที่ ที่เราเอาไปติดตั้งกับชุดชุดนอนนานะครับผมแต่ชุดที่เรารีวิวเมื่อเมื่อเมื่อตะกี้นี่ มันมัน หนึ่งจุดหก เค ใช่ไหมพี่หนึ่ง นี่ สาม เค นี่ใช้แอร์ได้ไหมใช้แอร์ได้นะฮะ body เหมือนกันนะเพียงแต่ว่า ประจุของเขานี่ขุมพลังของเขานี่ เยอะกว่าเยอะกว่าตัวตัวชุดนอนนาครับผมตัวนี้เอาไปใช้แอร์ทีวีตู้เย็น อะไรได้หมดเลยนะครับผมนะ อันนี้ก็อัปเกรดอัปเกรดสินค้าอัปเกรดราคา นะครับ อัปเกรดขุมพลังของเขานะครับผมชุดนอนนานะครับ อันนี้สามารถใช้แอร์ได้นะครับผม ประมาณ หมื่นสอง บี ที ยู น่าจะเอาอยู่นะครับ เอาราคาเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะฮะเอาวันนี้ก็ สินค้า
โครงแดงสองนิ้ว
ส่งให้ลูกค้านะครับผมนะมีหอยโคง
สายไฟ ซี พี
นะครับ
สองห้ายี่สิบเมตร
<coughs> ลูกค้า
เอ็ม ซีทู
มาไม่ได้ก็อุดหนุนชักดำนะครับจัดส่ง นะครับ
ปั๊ม พี วาย พี พี หนึ่งพันวัตต์
อ่า อืม
ห้าสี่เมตรสายไฟ
อันนี้ก็
หกสิบเมตร สายพีห้าเมตร
สินค้าก็ พร้อมนำส่งนะครับผมลูกค้ามารอนะครับ
สายกาวแท่งกาว
อ่า
โอเคครบครับ
โอเค อันนี้มี ปั๊มหอยโข่งสองนิ้วกับสามนิ้วนะครับ แล้วก็ปั๊ม เอ่อซัมเมอร์ พี วาย บี พี เอาบอสใหญ่ <laughs> นู่นนู่น โอ้ เอา วันนี้ช่างดำ ส่งของนะครับเอาตอนนี้แผงก็ยังมีอยู่นะครับผม แผงก็ยังมีอยู่อันนี้ผม ฝ่ายจัดส่งก็บริการจัดส่งให้ลูกค้านะครับ นะ เดินทางมาไม่ได้นี่ก็ จะส่งเลยนะ ออเดอร์นะครับ โอ้เรียบร้อย นี่ พี่ตอนนี้มีโปรอะไรบ้างแผง
ตอนนี้ก็ห้าร้อยห้าสิบห้าวัตต์ สองพันหก
อ๋อนี่มา
ห้าร้อยห้าสิบห้าวัตต์ mono half cell
อืม ครับครับ
กระจกด้านเดียวนะครับผม
อ๋อมีมีแบรนด์มาใหม่ไหมช่วงนี้
ชินฟา
จินฟา
ชินฟา เป็นโปรโมชั่นพิเศษ
อ๋อ ครับอันนี้ของอะไรพี่นี่
อันนี้ก็ของ โควิดเอ้ยนี่อะไร อันนี้ของ โฟเซตอินโฟเซต
อินโฟเซต
จกสองด้านนะครับผม
โอ้เต็มมืดอ๋อ
ครับราคาก็สองพันเจ็ดครับ
กระจกสองด้านนะครับผมนะเอา
เจ็ด
นี่ประมาณนี้ครับสวยสวย ช่วงนี้เป็นไงพี่หน้าฝน
หน้าฝนก็จะ ชาซาซานิดนึง
อ๋อ
ประมาณลดลดไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับแต่ร้านก็ยังเปิดรับลูกค้าทุกวันเนาะ
เปิดฝนตกก็เปิดครับผม
ฝนตกก็เปิดนะ
ครับผม
อืม
ครับ
<laughs>
ไม่มีวันหยุดครับผม
วันเสาร์อาทิตย์ก็เปิด
ครับ ครับ
อ่าอ่า
ถ้าสาวๆมาซื้อเนี่ยก็ผ่าฝนยกให้เลยครับผม
โอ้
อืม อืม ดูกล้ามครับนี่
อืม
ยกของทุกวัน
ครับครับอืมโอ้สุดยอดนะครับผม
นี่ครับนี่นี่ อืม
อืออันนี้กล้ามไว้ยกอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่ยกของนี่แหละครับยกของ
เอออ๋อยกของนะ
ยกทุกวัน
<laughs> นี่ครับผม
ก็ยังยินดี
อ่า
บริการทุกวันครับ
ยังดียังยินดีบริการลูกค้าทุกวัน
ครับผมลูกค้ามีมาทุกวัน
อ่า
ครับผมแต่ช่วงนี้มันก็จะน้อยลง
อ๋อ ครับ
จากเดิมวันละประมาณ
อืม
สามสิบสี่สิบชุด
ก็ก็ ก็ได้ช่วงนี้แหละทีมงานได้ได้เบาๆ
ครับผมก็ได้พัก
ได้พักบ้าง
ก็เหลืออยู่ประมาณสักวันละประมาณสักยี่สิบชุดอะไรเงี้ย
อ๋อถ้าถ้า ก่อนก่อนหน้านี้นี่วันกี่ชุดครับ
สี่สิบชุด
สี่สิบชุด อ๋อแต่ว่าชช่วงนี้ก็ยี่สิบ
ครึ่งหนึ่งเลย
ครึ่งหนึ่งอ๋อครับก็ก็ได้น้ำดีแล้วน้ำฝน
หายไปครึ่งหนึ่ง ก็ มัน มันมันรถบาดาลมันเข้าพื้นที่ไม่ได้
อ๋อ <laughs> เออก็เลย
มันก็เจาะไม่ได้ก็อยู่งั้นเลย ครับผม
อืมเอาใคร มองมองกันอยู่ก็อย่าลืมนึกถึงร้านช่างดำบุรีรัมย์นะครับผมนะ
ครับ search Google มาได้เลยร้านช่างดำบุรีรัมย์นะครับผม
เออก็ อ่าโอเคครับผม
พิมพ์ใน Google ว่าร้านช่างดำบุรีรัมย์ก็มาเลยครับผม
ครับ มาเลยนะ
ไม่ต้องโทรมาครับมาเลย
ถ้า โทรโทรโทรมาก็คือ
โทรมาก็ไม่ติด โทรมาไม่เคยมีเวลารับสายมันมีแต่เวลายกของ
<laughs> อืม
ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งก็ติดต่อยูทูบเบอร์ได้ครับผม
อ่า อ่าก็ติดต่อทางนี้ได้นะครับผม
ยูทูบเบอร์ได้เลยเพื่อเขาจะช่วยประสานงานเรื่องส่งของจัดซื้อจัดจ้างอะไรไปก็
ยินดีให้บริการนะครับผม อ่า ครับ ครับครับโอเค
ก็บริการได้ครับผม
เอาลา ไปก่อนครับผมแล้วพบกันใหม่
ครับผมสวัสดีครับขอให้ทุกคนมีความสุขทางเพศครับผม
<laughs> บ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับผม